ในช่วงสองกันต่อครับไปดูเรื่องของแคมป์สนุกเกอร์กันต่อครับซึ่งเดี๋ยวเรายังไปติดตามความเคลื่อนไหวของต๋องศิษย์ฉ่อยนะครับโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยนะครับก็อายุ ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ใช่
ห้าสิบสี่ จะเข้า ห้าสิบห้า แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นปีสุดท้ายของทางไทโทโดต๋องศิษย์ฉ่อยอดีตนักสนุกเกอร์มือสามของโลกนะครับซึ่งยังทำการฝึกซ้อมเหมือนหนักเหมือนเดิมนะครับพอทุกวันนะครับเป็นธรรมเนียมประเพณีของทางต๋องนั่นแหละนะครับซ้อมวันหนึ่งก็ เจ็ดแปด ชั่วโมงนะครับ
ขยันซ้อมมาก
ขยันซ้อมนะครับแล้วก็เป็นนักสนุกเกอร์รุ่นพี่ที่นะครับ เป็นแนวทางให้กับบรรดาน้องๆนะครับ
อืม
ซึ่งการแข่งขันกีฬาซีเกมเนี่ยสองครั้งที่ผ่านมาพี่ดัง ต๋องศิษย์ฉ่อยเนี่ยลงเล่นในนามทีมชาตินะครั้งแรกเมื่อครั้งซีเกมที่เวียดนาม
อืมเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ด
นะครับ ใช่แล้วต๋องก็คว้ามาหนึ่งเหรียญทองในการแข่งขันสนุกเกอร์ประเภทเดี่ยวนะครับและมาในปี
ครับ ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม
ที่กัมพูชา
ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพต๋องก็คว้าเหรียญที่สอง
ประเภทคู่
นะครับเหรียญทองสองประเภทคู่ตอนนั้นคู่กับทาง
อ่า นุก
กฤษณะเลิศยาธรนุกนะครับสงขลานะครับก็ทำให้ทางต๋องเนี่ยคว้าไปสองเหรียญทองแต่ปีนี้เนี่ยจากการควบคุมของทางสตีเฟนลีนะครับทางนพดลนพจร
ครับ ครับ
สุริยาสุวรรณสิงห์เต่ามาสเตอร์
อ่าตับบัตเตอร์อ่า
นะครับซึ่งบรรดาโค้ชเนี่ยยังไม่ได้คุยกันนะนะครับว่าตอนนี้
ว่าจะแยกแยะใช่ไหม
จะแบ่งประเภทใครเล่นประเภทไหนกันบ้างเพราะว่าปีนี้มันจากเดิมที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยนะครับก็คือจะจัดสิบห้าเหรียญนะครับแต่ว่าทางการกีฬาบอกว่าเหลือแค่สิบเหรียญ
ครับ โอ้โหอ่า
เมื่อสิบเหรียญก็คือเราจะเหลือสนุกเกอร์ผู้ชายนะครับสิบห้าแดงเนี่ยสองเหรียญทองและหกแดงอีกสองเหรียญทอง
อ่า กลับเป็นสี่
ส่วน นักสนุกเกอร์ผู้หญิงก็เหมือนกัน
สี่
สี่นะครับแล้วก็บิลเลียดสองเหรียญทองนะครับก็เป็นสิบนะครับโดยไม่มีการแข่งขันพูลนะครับปกติมีการแข่งพูลพูลด้วย
แปด มีได้สองอ่า อืม พูคอลัมน์ไม่มี
แต่พูลเราเนี่ยก็คือไม่ไม่มีความหมาย
สู้ไม่ได้ฟิลิปปินส์
ใช่ก็เลยไม่ได้เอามาจัดนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งต๋องบอกว่าเนี่ยซ้อมมาเนี่ยห้าหกเดือนแล้วนะครับก็เลยถามถึงว่าความหวังอนาคตของตัวเองเนี่ยวางอย่างไรแล้วก็คิดว่าจะทำอย่างไรก็ครั้งนี้จะสามารถนะครับจะคว้าเหรียญทองได้หรือเปล่านะครับซึ่งเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของไทโทโดต๋องศิษย์ฉ่อยวัฒนาพูดอ้อมกันครับ
เออผมจะคว้าได้ไหมตอนนี้ผมบอกให้นะประเภทผู้ชายนี่แพ้ชนะกันได้ทุกประเทศเพราะว่าความผู้ชายนี่จะไม่เหมือนผู้หญิงเพราะผู้ชายที่เขาเล่นเป็นกันมันเขาไม่ได้เพิ่งเป็นนะเขาเป็นกันมานานแล้วตอนนี้เราไม่ได้เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนสมัยก่อนแต่ผมยังโชคดีที่ว่าได้คว้าชัยมาได้สองสมัยทั้งประเภทเดี่ยวและคู่ผมก็ยังยังมีความฝันซึ่งผมทำได้มาแล้วผมปลดล็อกมาแล้วผมก็อยากจะปลดล็อกผมอยากจะสร้างอีกสักครั้งถ้าเป็นไปได้อยากสร้างประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์ได้เหรียญทองนั่นคือได้เหรียญทองให้กับประเทศไทยไม่ว่าผมจะเล่นประเภทประเภทอะไรนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะเล่นประเภทเดี่ยวหรือทีมหรือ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 หกแดงหรือสิบห้าแดงยังไม่มีตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้เคาะตัวเลขแล้วอยู่ที่ผู้ใหญ่ว่าจะใช้บริการผมในประเภทไหนนะฮะแต่ไม่ว่าจะเกิดขึ้นผมสู้เต็มที่แน่นอนครับผม
อืมนะครับก็สู้เต็มที่ส่วนจะ
โอ้โห
อย่างไรนะครับก็ต้องดูรอผู้ใหญ่ทางสมาคมหรือทางท่านผู้จัดการ
ครับ
ทีมด้วยนะครับคุณอำนาจชยานุรักษ์
ว่าจะจะจะเออ
นะครับจะ ตกลงหรือตกผลึกเนี่ยนะครับกันอย่างไรนะครับในการที่จะ ชิงเหรียญทองนะครับในการแข่งขันสนุกเกอร์เนี่ยโดยเฉพาะเนี่ย ทางท่านนายกสมาคมตั้งเป้าไว้ละสี่นะครับก็อย่างที่เราบอกเราเห็นสี่เหรียญเนี่ยน่าจะมาจากผู้หญิง
คือผู้หญิงแน่นอน
ทั้งสี่เหรียญโอกาสที่จะสูงนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นมาเลสิงคโปร์ นะครับบรูไนฟิลิปปินส์นะครับผู้หญิงน่าจะห่างกับเรามาก
เพราะว่าวันนี้ผมถามผู้หญิงเหมือนกันว่าดูแล้วสี่เหรียญที่เขาตั้งไว้อะในส่วนของผู้หญิงเนี่ยน่าจะทำได้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเขาบอกว่าเขาถามว่ามีจีนไหมมีฮ่องกงไหมบอกไม่มีเลยมีแต่พวกสิบชาติในอาเซียน
อ่า มามาเลสิงคโปร์ฟิลิปปินส์บรูไนลาวเวียดนาม
เออ ลาวกัมพูชา
พม่าอ่าแล้วว่าไงน้องว่าไง
นั่นน่ะ ที่ประเทศเขาบอกว่าถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยแบบพระถามเขาบอกถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยสี่เหรียญก็ไม่น่าพลาดก็น่าที่จะทำได้
นี่ไงเจลซ้อมนะฮะเนี่ยน้องเจลซ้อมอยู่นะนี่รองแชมป์โลกนะครับเนี่ย
เจลซ้อม อ่า ไม่ธรรมดาคนนี้ก็เด็กอีกคนหนึ่ง
เจ้าหนูนะ สิบเจ็ดสิบแปดปี
ใช่ครับ
อ่านี่ก็พลอยนี่ก็อดีตแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปี นะครับ
คนคนนี้ก็ขยันซ้อม
ใช่ครับพลอยขอนแก่น
ทุกวันมาทุกวัน
ใช่นะ
ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นถึงเวลาซ้อมซ้อมอย่างเดียว
อ่า ซึ่งเราก็มองว่าตอนนี้เนี่ยในขบวนของบรรดานักสนุกเกอร์ผู้ชายเนี่ยที่มีชื่อเนี่ย นุกสงขลา
ดีขึ้นมา
อ่าก็ยังแบบ ยังไม่ยังไม่สุดอ่ะยังไม่สุดแต่เขามักสร้างเซอร์ไพรส์ฮะคนเนี้ยเขามักสร้างเซอร์ไพรส์ในช่วงของเกมการแข่งขัน
อืม อ่า
นะแต่แต่เนี่ยก็คือลมลมสุรินทร์
ก็เป็นลม
กับพี่วัดหาดใหญ่ก็ซ้อมบิลเลียดกันนะคู่นี้ก็ถือว่าเป็น คู่บิลเลียดที่เก๋านะครับ
เก่านะ ใช่
อ่า แล้วก็
ก็ อีกคนหนึ่งผมชอบไบร์ทศรีราชา
อ่า
ณัฐพลชัยกุล
ไบร์ท นาถพงษ์ชัยกุลนี่ก็เป็นเด็กสร้างของสมาคมนะครับตั้งแต่เดิมแรกเลย
ใช่ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ไบร์ทเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นแชมป์เยาวชนประเทศไทยสามสมัยซ้อน
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ เพิ่งคว้าแชมป์รายการอาชีพสองครั้ง
อืม
นะครับให้กับตัวเองก็ครั้งแรกที่จังหวัดพังงา
ครับ
ครั้งที่สองก็ที่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละที่หัวหินด้วยการชนะแจ็คสระบุรี
หัวหินใช่ ครับ
นะครับไปได้แล้วก็คว้าแชมป์คว้าเงินรางวัลไป สองแสน บาทนะครับซึ่งคนเนี้ยนะครับซีเฟนลีเนี่ยไม่ได้สอนแค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะคือเขาสอนทุกคนเลย
ใช่
วันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะสอนคนนี้นะเขาจะเข้าไปหาแล้วเขาก็จะดูคนเนี้ยแทงยังไง
อ่า
นะครับซึ่งเขาเคยคุยกับทาง นุกคอนหวันนะ
อ่า
นุกคอนหวันก็รับทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าแนวทางการเล่นหรือเทคนิคของการที่เขาต่อเบรกหรือไม้เบรกอะไรเนี่ย เขาเก่งนะครับแล้วลูก เขาเรียกว่าลูก high speed นะฮะ ดีมากนะครับลูก power เขานี่คือต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตองอู
ใช่ครับ
หนึ่งในห้าของโลก ลูก power เนี่ยไม่แพ้ ไม่แพ้รอนนี่ไม่แพ้จิมมี่ไวท์ไม่แพ้ซีเฟนเฮนรี่
อ่า
อ่าทุกช็อตเขานี่สร้างเซอร์ไพรส์ได้ตลอดนะครับซึ่งเราก็หวังว่าในการแข่งขันสิบ เหรียญทองครั้งนี้เนี่ย ไม่อยากมองแค่สี่ผมอยากได้สักหก
ถึงไหม
ผมว่าน่าจะได้นะผู้ชายเนี่ย ผมว่า กัมพูชาตอนนี้ก็ถามว่าดีไหมเขาก็ดีแต่ว่าถามว่าเขาดีในบ้านไงตอนนั้นอ่ะมีแต่ว่ามาแข่งบ้านเราเนี่ย ไม่แน่แต่ว่ามาเลเนี่ยยังไม่เห็นมีอะไรที่มันกระเตื้องขึ้นสิ่งที่อย่างพม่าเนี่ยเมียนมาเนี่ยที่น่ากลัวคือบิลเลียด
อืม
บิลเลียดเขาเนี่ยเก๋าจริง
โอ้โหเก่งเก่งมาก
เก๋าจริงแล้วก็มีโอกาสได้เหรียญทองแย่งจากเรานะครับส่วนบิลเลียดเราก็มีคู่แข่งอย่างก็คือเมียนมากับสิงคโปร์
อืม
สิงคโปร์ก็มีทางปีเตอร์คิวคิส
โอ้ยยังเก๋าเหมือนกัน
อันนี้เป็นอดีต แชมป์โลกเจ็ดสมัยบิลเลียดนะครับเป็นชาวอังกฤษแล้วก็โอนสัญชาติไปเป็นสิงคโปร์
ใช่ อ่า
นะครับก็อยู่ตรงนั้นแล้วเคยมาเป็นอาจารย์ของลมกับวัดหาดใหญ่ด้วยนะ
โอ้โห
มาสอนที่เมืองไทยในช่วงหนึ่งนะครับ
อ่า ศิษย์กับอาจารย์น่าจะเจอกัน
ใช่น่าจะเจอกันนะครับแล้วก็ส่วน ประเภท ดาวรุ่งที่เราเห็นก็คืออย่างตะกี้พี่ดำบอกไปแล้วก็คือไบร์ทศรีราชา
มาใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีไผ่สากล
อืม
นะแล้วก็ มีใครอีก
จิ๋วพัชรมาเยอะก็โอเคนะ
จิวพัชรมาเยอะก็ถือว่าโอเคแต่ตอนนี้อย่างที่บอกคือว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ทั้งสี่คนเนี่ยห้าคนรวมกับโค้ชเนี่ยนะก็คือคุณอำนาจ
ชยานุรักษ์อืม
ชยานุรักษ์เนี่ย นะครับเสี่ยพัฒน์เนี่ยทาง ผู้จัดการทีมเนี่ยต้องคุยกับทางซีเฟนลีแล้วเนี่ยผมอยากจะให้ช่วงเวลาที่เหลือสี่เดือนเนี่ย
อืม
แบ่งประเภทการซ้อมให้ชัดเจน
อืม
นะครับเพื่อทุกคนเนี่ยจะได้ซ้อมแล้วก็เล่น แข่งขันจริง
ใช่มันจะได้จำแนกแจกแจงออกไปเลยใครจะเล่นประเภทไหน
นะครับ อ่า เดี๋ยวสลับมือหนึ่งมือสองให้แข่งขันจริงกันไปเลยนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราหวังเอาไว้แล้วก็ตามที่ต๋องบอกครับก็
ใช่
อยากจะได้ทริปเปิลแชมป์ก็คือเหรียญทองที่สามให้กับตัวเองเพื่อปิดฉาก
ภาวนาให้ทำให้ได้สำเร็จ
อ่ะนะครับยังไงก็อยากให้ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ
ครับ
Sport Tonight ครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมชูชุตติ้งครับแล้วก็พี่ดำอนุชต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ